แต่ละคันเนี่ย จะมีคนที่ชอบแตกต่างกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะขอพูดว่า ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ต้นๆนะครับสำหรับน้องผู้หญิงหรือว่านักศึกษาเนี่ยอยากได้รถสักคันเนี่ยและก็มีคนที่จัดไม่ได้นะเพราะตอนนี้ เกือบแล้วน้อง สวัสดีครับ ผมดอทครับจากดีพนรัตน์1999 ครับ วันนี้เนี่ยเป็นเนื้อหาคือคอนเทนต์เกี่ยวกับ รถที่ผ่อนประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ต้นๆนะครับ ก็ แต่ละคันเนี่ย จะมีคนที่ชอบแตกต่างกันนะครับ ถึงแม้ว่าบางคันเนี่ยจะดูปีลึกไป หรือบางคันเนี่ยจะปีใหม่เกินกว่าเพื่อนเขา สมัยเมื่อก่อนอย่างที่ผมชอบพูดบ่อยๆว่า ผมจะชอบพูดว่าแบรนด์หลักแบรนด์รอง ซึ่งตอนนี้ ไม่มีอีกแล้ว จะมีแค่ใครรสนิยมแบบไหน แต่วันนี้ผมจะขอพูดว่า ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ต้นๆนะครับ อันนี้คือ แต่ละคันเนี่ยผ่อนประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็มีบางคันเนี่ยนะครับ อยู่ใน การออกรถที่ใช้เงิน 3,000 บาท บางคันอยู่ในการออกรถที่ใช้เงิน 2,000 บาทนะ ทุกคนก็ประมาณนี้ อันนี้เนี่ยเป็นนิสสันทีด้า ปี 2010 นะครับ อันนี้เป็นตัวแฮชแบ็กด้วยนะ ไม่ใช่ 4 ประตูแฮชแบ็กนะครับ แล้วเราก็มีคลิปหลักเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมพยายามจะควบคุมการลงคลิปเนี่ยประมาณ 1 ทุ่มนะครับ ประมาณ 1 ทุ่ม แต่วันเนี่ยกำหนดไม่ได้ว่าวันไหน แต่ประมาณ 1 ทุ่มเนี่ยคิดว่าทุกคนเนี่ยกำลังเลิกงาน กำลังอยู่บ้าน หรือบางคนอาจจะรถติดอยู่ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มงานกะกลางคืน ซึ่งพอมีเวลาให้ดูได้นิดหน่อยนะครับสำหรับทีด้าเนี่ยผ่อนประมาณ 3,900 นะครับ ประมาณ 3,900 ที่ต้องทำเนี่ยมีแค่ไฟหน้าเนี่ยที่ผมต้องขัดให้ แต่คุณไม่ต้องกังวล คุณไม่ต้องไปเปลี่ยนไฟหรือว่าไม่ต้องไปสังเกตภายใน เพราะรายละเอียดนี้ครบหมด กระจังหน้าอะไรเนี่ยครบ แล้วก็ที่ปิดไฟสปอตไลท์เนี่ยยังอยู่ครบหมด ซี่ๆเนี่ย ไม่มีหักเลยนะครับ แล้วที่ปิดไฟสปอตไลท์ก็ไม่มีตำหนินะครับ จะมีแค่ นิดๆหน่อยๆความสกปรกนะฮะ โอเคล้อเนี่ยสเปคเดิมๆเลยนะ แล้วก็ detail ทรงโป่งอะไรต่างๆ ครบเป๊ะหมดนะครับ กระจกอะไรเนี่ยไม่มีเบียดเลยนะฮะ แล้วก็ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะหาให้นะครับ เบาะเนี่ยปีกเปิกอะไรไม่มีล้มเลยนะฮะสำหรับน้องผู้หญิงหรือว่านักศึกษาเนี่ยอยากได้รถสักคันเนี่ยไว้ที่หอนะครับ อาจจะเดินทางไม่ไกลเนี่ยแต่ว่าจำเป็นต้องใช้รถ เนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยการทำกิจกรรมเนี่ยต้องกลับดึกเนี่ยมันอันตรายนะครับ แต่บางคนเนี่ยเข้าใจว่าทางบ้านเนี่ย มีงบจำกัดนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำรถที่ผ่อนเท่านี้นะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะกังวลว่ารถจะมีปัญหา คุณไม่ต้องกังวลจุดนั้นครับ เพราะเราเคลียร์ทุกอย่างให้แล้ว
ไม่มีปัญหา
คุณใช้ได้จบยันปี 4 เลย หรือคุณจะใช้ต่อระหว่างที่คุณทำงานก็ได้ เพราะน้องยังมีพี่ดูแลอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเบาะหลังกันต่อ นี่ครับสภาพเบาะหลังนะครับ เป็นเบาะหนังนะลายสกอต โอเคครับ นี่สภาพด้านหลังนะครับ แล้วก็รอยอาร์คอะไรยังอยู่ครบหมดนะฮะ พลาสติกดำๆเนี่ยรอยขีดข่วนไม่มีนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ใช้ชีวิตในเมืองนะครับ ใครที่เดินทางใกล้บ้านนะครับ แต่ว่าไม่สามารถใช้เท้าหรือจักรยานเดินไปได้นะครับจำเป็นต้องใช้รถเหมือนเดิม ก็ลองดูคันนี้เพราะคันนี้ผ่อนแค่ 3,900 นะฮะใครที่เริ่มมีครอบครัวแต่ปัจจัยยังไม่มากพอผมก็ขอแนะนำเป็นคันนี้แล้วกันนะครับมันไม่เกี่ยวว่าคุณจะต้องซื้อรถราคา 4-5 แสนหรือราคาหลักล้านของเรานะครับเราถึงจะดูแลเราดูแลทุกคนหมดเพราะเรารู้ว่ารสนิยมแต่ละคนต่างกันแต่ทุกคนต้องได้รับการดูแลเท่าเทียมกัน ต่อไปเนี่ยจะเป็น Honda Jazz นะครับ อันนี้เป็นโฉมแรกนะครับโฉมแรกอันนี้เราก็มีคลิปเต็มให้แล้วนะครับอันนี้นี่ผ่อนประมาณ 3,100 อันนี้เป็นสีน้ำเงินโทนตามป้ายแดงเลยนะครับเป็นเบาะหนังเดิมของโรงงานเลยนะครับเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะฮะ ปีกอะไรเนี่ยยังโอเคอยู่นะครับสภาพเบาะยังใหม่แล้วก็ฟรีดาวเฉพาะคันนี้นะอยู่ในการใช้เงินออกรถแค่ 2,000 บาทเท่านั้น สำหรับข้างหลังเนี่ยก็สามารถพับได้นะครับก็สามารถพับได้ลาดไปเลยนะสำหรับ Honda Jazz ตัวนี้ออกรถแค่ 2,000 อย่างที่บอกก็ผ่อนประมาณ 3,100 นะใครสนใจก็มาดูนะครับมีอะไรก็บอกเราตรงๆนะครับแล้วคุณก็จะได้รู้ว่าเครดิตคุณได้เท่าไหร่นะครับจะไม่มีการหลอกคุณว่าเฮ้ยเครดิตคุณได้เท่านู้นเท่านี้นะแล้วส่งไปเลยไฟแนนซ์ของเราเนี่ยจะเช็คให้ก่อนนะครับมันมีแหละคนที่สามารถ จัดได้ 2,000 จัดได้ 3,000 มันมีและก็มีคนที่จัดไม่ได้ผมก็พูดไว้ตรงนี้เลยมันมีคนที่จัดไม่ได้แล้วก็มีคนที่มาถึงเนี่ยคุณอาจจะมาเอาเกณฑ์ 2,000 แต่สุดท้ายคุณออกแค่1,000 เดียวก็มีมันมีทุกอย่างแล้วมันก็มีคนที่มาอยากได้ออกรถแค่ 3,000 แบบคันนี้ พอมาถึงแล้วก็จ่าย 3,000 ไม่ได้ต้องไปจ่าย 10,000 20,000 มันมีหมดทุกอย่างแล้วเราก็จะบอกคุณตรงๆโอเคสุดท้ายก็มาดูนิสสันอามิร่ากันอันนี้เนี่ยเป็นสีออกแดงเลือดหมูนะฮะจะไม่ใช่แดงแจ๋เลยจะออกสีแดงเลือดหมู ก็คือคุณไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วแล้วก็ detail อะไรต่างๆเนี่ยคุณไม่ต้องยุ่งอะไรแล้วนะครับเราจัดการมาให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยใช้เงินออกรถประมาณ 3,000 บาทนะครับคันนี้ 3,000 บาทนะ แล้วก็เป็นปี 2014 เครื่องเท่าไหร่รู้ไหมเครื่อง 1.2 สายประหยัดน้ำมันอยู่ไหน คันนี้มาเอาไปเลยนะครับคันนี้ผ่อนแค่ 4,100 นะราคาเนี่ยประมาณ 237 นะครับราคา 237 นะโอเคเรามาดูกันอันนี้ได้แม็กไปเลย1ชุด ภายในเนี่ยปีกอะไรไม่มีล้มเลย แน่นมากนะครับปีกอะไรเนี่ยแน่นมากแล้วภายในเนี่ยสะอาด กลิ่นเนี่ยกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมกลิ่นเดิมๆยังอยู่เลยคุณอาจจะ ไม่ค่อยชอบ รถมือสองแต่จำเป็นต้องมาใช้ คุณก็เลยต้องการที่จะได้รถที่ใหม่หน่อยก็เป็นคันนี้แล้วกันปี 2014 นะครับแล้วก็ผ่อนเท่าปีต่ำมากๆเลยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังสร้างครอบครัวใหม่นะครับที่จริงเนี่ย3คันนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครเป็นรถหน่อยผมก็อยากให้ไปดู Honda Jazz นะครับเพราะว่าปีเขาก็ลึกระดับหนึ่งระบบอะไรของเขาเนี่ยยังไม่มากนะแต่ถ้าใครไม่ค่อยเป็นรถ นะครับแต่คุณอยากใช้คุณก็ปรึกษาเราได้นะครับเราก็จะยินดีที่จะสอนวิธีการดูแลรถให้คุณวันที่จะมาออกรถกันแต่ถ้าใครมีความกังวลเรื่องรถมือสองกังวลเรื่องปีเนี่ยลองมาดูคันนี้นะครับ Nissan Almera นะฮะแต่ทุกคันเนี่ยไม่ว่าคุณจะชอบคันไหนถ้าคุณอยากจะให้เราสอนการดูแลรถเนี่ยเรายินดีจะสอนวันที่ ออกรถคุณสามารถถามได้ทุกเรื่องสุดท้ายนะครับอะไหล่เนี่ยถ้าคุณหาไม่ได้ไม่มีเวลาหาเนี่ยเรายินดีจะหาให้นะครับ ไม่มีวันหมดอายุถ้าถึงเกณฑ์ที่ต้องเปลี่ยนน้ำมันอยากจะให้ดูแลรถดูแลอะไรต่างๆสามารถเข้ามาได้เลย นะครับไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับแล้วก็ไม่ได้มีกำหนดว่า มีแค่6เดือนนะปีหนึ่งนะที่นี่จนกว่าคุณจะขายรถให้ที่อื่นนะครับคุณใช้10ปีเราก็ยังดูแลอยู่นะขอให้คุณขยันเข้ามาหาเราแค่นั้นแหละนะฮะประมาณนี้นะครับก็ดูเอานะว่าคุณชอบคันไหนนะครับ คันนี้จัดอยู่ในออกรถ 3,000 Honda Jazz อยู่ในจัดออกรถ 2,000 Tiida ผมตัดสินใจแล้วจัดอยู่ใน 3,000 นะครับสำหรับใครสนใจคันไหนเนี่ยโทรมา 081-519-8985 พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ 1999 081-314-2568 K อมรรัตน์ LINE ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเป็นวักพรรณรัตน์ ทั้ง 3 คันเนี่ยคุณมาลองขับได้เลยที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะครับ โอเคเราจะมาพูดราคากัน อามิล่าเนี่ยราคาอยู่ที่ 237,000 บาท Honda Jazz เนี่ย 127,000 บาท แล้วก็ Nissan Tiida เนี่ย 187,000 บาทนะครับ ลองดูว่าชอบคันไหนนะครับวันนี้ก็ แค่นี้แล้วกันก็อย่าลืมนะครับทุกอาชีพสามารถออกได้หมดนะครับนะฮะจัดเอกสารให้ครบแล้วก็หาหลักฐานทางการเงินเนี่ย กับอาชีพของคุณ เอามาให้เรานะครับส่วนมีอะไรบ้างเนี่ยสามารถโทรปรึกษาคุณอมรรัตน์ได้อย่างเช่นเฮ้ยผมทำงานรายวันเนี่ยผมต้องใช้เอกสารอะไรบ้างหรือว่าผมทำอาชีพแบบว่าเป็นแคชเชียร์ที่แมคโดนัลล์เนี่ยผมต้องใช้เอกสารอะไรบ้างผมเคยล่าช้าแต่ตอนนี้ผ่อนปกติแล้ว ผมเคย ติดแบ็คลิสต์เมื่อ10ปีที่แล้วแต่อยู่ดีๆเนี่ยผมสามารถทำบัตรได้เหตุการณ์นี้ก็เคยมีมาแล้วก็ออกรถได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ